มาถึงช่วงสรุปประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาค วันนี้ป๋าแหงมช่วยชาวบ้านก็จะพาเราลงพื้นที่ ไปติดตามทุกข่าวสารที่เกิดขึ้น ทั่วทุกแวดวง ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย จะเป็นเรื่องไหนอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันนะคะป๋าแหงมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่จังหวัดชลบุรีครับ
Okay.
ไตรเทพพิทักษ์เดินหน้าลุยจับต่างด้าวผิดกฎหมายในจังหวัดชลบุรีและระยองครับนายพิเชษฐ์ทองพันธ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานประธานคณะทำงานเฉพาะกิจตรวจสอบการจ้างงานการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้ายกลุ่มแรงงานต่างด้าวร่วมมือกับชุดปฏิบัติการชุดที่ 5 ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ตะวันออกและตะวันตกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองทัพเรือและกรมการจัดหางานลุยตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างด้าวในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและระยองพบแรงงานผิดกฎหมาย 8 รายส่งดำเนินคดีทันทีครับ ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนายทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจการแผ่นดินลงพื้นที่จัดโครงการบูรณาการความร่วมมือในการสร้างความเป็นธรรมและป้องกันการทุจริตระหว่างสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินกับสำนักงานปปช.ยกเคสนะครับตัวอย่างปัญหาน้ำประปาหมู่บ้านมีสีขุ่นและไม่มีคุณภาพเพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภคโดยเสนอแนะให้ 1. เทศบาลจัดสรรงบประมาณเปลี่ยนซ่อมท่อระบบประปาที่ใช้มากว่า 20-30 ปี 2. ใช้ระบบน้ำประปาบาดาลและ 3. ใช้ระบบน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคครับ
นอกจากนี้ก็คงจะมีการรวบรวมข้อมูลแล้วก็แสวงหาข้อเท็จจริงต่อไปว่าจะมีทางเลือกอื่นๆเช่นการแก้ไขกฎหมายให้เอกชนมาดำเนินการได้หรือไม่แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเราก็ฝากว่าถ้าทางเทศบาลได้งบประมาณมาดำเนินการพัฒนาระบบแล้วเนี่ยก็อยากจะให้มีการวางแผนอย่างต่อเนื่องในระยะต่อไปมีวงรอบในการที่จะตรวจสอบซ่อมแซมหรือเปลี่ยนนะครับอุปกรณ์ต่างๆรวมทั้งโครงสร้างทั้งหลายเพื่อที่จะได้สามารถมีการดำเนินการได้อย่างยั่งยืนและต่อเนื่องไป
บูรณาการความร่วมมือแก้ไขความเดือดร้อนเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนครับ
Okay.
ที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ตัวแทนผู้เสียหายจากการถูกนายจ้างเถื่อนหลอกไปทำงานต่างประเทศเข้าแจ้งความหลังจากโอนเงินแล้วไม่ได้บินครับ
จากขอนแก่นค่ะ
จากขอนแก่นลงทุนไปเท่าไหร่คะ
55,000 บาทค่ะ
เขาจะให้ไปทำอะไรคะ
ไปทำเกษตรค่ะ
ไปทำเกษตรที่เกาหลีเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เกาหลีนะคะ55,000 บาทแต่ไม่ได้ไปนะคะ มีจากที่ไหนอีกไหมคะ
สกลนครทั้งหมด 43,000 ค่ะ
สกลนครอีก 43,000 ให้ไปทำงานทำอะไรคะ
ทำเกษตรเหมือนกันกับน้องค่ะที่เกาหลีใต้ค่ะ
ทำเกษตรที่เกาหลีใต้นะคะ มีที่เหลือคะเหมือนกันไหมคะ
ทุกคนเหมือนกันหมดเลย
ทุกคนเหมือนกันนะคะ 40,000 บ้าง 50,000 บ้าง 80,000 บ้างแล้วแต่นะคะ100 กว่าคนก็มูลค่าเสียหายมากมายนะคะ
ผู้เสียหายกว่า 100 ราย มูลค่าความเสียหายหลายแสนบาท ไปทำงานต่างประเทศต้องตรวจสอบข้อมูลบริษัทจัดหางานจากกรมการจัดหางานไม่ถูกหลอกให้เสียเงินฟรีนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรง เงินกองทุนประกันสังคมตั้งเยอะแยะตั้ง 2.6 ล้านล้านบาท แล้วทำไมการพิจารณาปรับปรุงสิทธิประโยชน์ กรณีชราภาพของผู้ประกันตนมาตรา 39 ทำไมถึงยังไม่ผ่านความเห็นชอบของบอร์ดประกันสังคมครับ ฟังในสัทธารมธรรมบุษดี กรรมการประกันสังคมฝ่ายผู้ประกันตนตอบครับ
คนที่ต้องส่งเงินเดือนละ432 บาท แต่จะได้รับเงินบำนาญเพียงแค่พันกว่าบาท นี่คือความเจ็บปวดที่เราพยายามที่จะส่งต่อไป แต่แน่นอนครับ เงินกองทุนมหาศาลในส่วนนี้ ต้องอยู่ในที่สว่าง ต้องให้ทุกท่านช่วยกันทำข่าว ส่งสารให้ทุกคนได้ยิน ให้เห็นความเจ็บปวดของคนธรรมดาที่เราพยายามจะถ่ายทอดออกมาครับ
ครั้งนี้ไม่ผ่านเตรียมพิจารณาใหม่ เดือนมีนาคมนี้แหละครับ เจ้านายปูนปู ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ YouTube ป๋าแหง็มครับเจ้านาย ปูนปูน